สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิจที่ช่อง C2Kun วันนี้พี่กิจก็จะมาแกะไข่มาจอเร็ตนะโอ้เสียงก็อาจจะแปลกๆไปนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่กิจก็ช่วงนี้ไม่สบายนะแต่วันนี้ไปเซเว่นมานะกว่าจะหาเจอครับนี่นะโอ้โหไข่มาจอเร็ตฟองละ99 บาทมีจำหน่ายอยู่เซเว่นข้างในมันเป็นรถโมเดลคันเล็กๆนะพี่กิจได้มาเป็นไข่แดงครับรหัสใหม่เลยทุกคนนี่นะโอ้โห130720โอ้โหรหัสเดือน7ปี20นะ รหัสใหม่เลยเขาบอกมีรถเด็ดๆนะมาดูวันนี้พี่กิจจะได้อะไรนะพี่กิจส่องดูแล้วมันเห็นโลโก้เหมือนจะเป็นโตโยต้านะ รถมันค่อนข้างจะแน่นนะโอ้โหนั่นค่อนข้างจะแน่นแล้วดันมาข้างหน้านะส่องไม่เห็นแล้วครับทุกคนเห็นแต่คล้ายๆกับโลโก้โตโยต้าเดี๋ยวมาดูกันมันจะเป็นรถอะไรนะนะครับ จะเป็นรถใหม่ๆอะไรบ้างนะที่เขาได้กันนะครับทุกคนจะได้กับเขาไหมวันนี้นะ ชึบอ่ะมาดูกันครับจะเป็นรถอะไรวึบ อึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมออกสีแบบนั้นล่ะสีเหมือนไข่เลย <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โหปึ๊บฟึบ โอ้ดาวนี่เหรอโตโยต้า <laughs> เป็นโตโยต้าเอาติดครับทุกคน นึกว่าจะเป็น รีโวซาแม็กซะอีกกลายเป็น โตโยต้าเอาติดส้ม โอ้โหวันพฤหัสได้เอาติดส้มครับทุกคน นะเสียงก็ไม่ค่อยจะมีนะ <laughs> นะครับนี่นะโอ้สวยครับอ่ะก็ยังสวยก็ถือว่าโอเคนะดูสินะโลโก้โตโยต้าไฟหน้าไฟตัดหมอกนะกระจกมองข้างสีส้มนี่ก็นะมาลงไข่นี่ก็ดีเหมือนกันไข่ยังไม่ได้เก็บก็ไปเก็บได้ช่วงนี้เนาะ <laughs> นี่ด้านหลังไฟท้ายนะก็โลโก้โตโยต้านะครับโอ้แจมยูนะสีส้มละใครยังไม่มี เอาติดส้มโอ้โหไข่เดือน7ก็ยังมีเอาติดส้มอีกทุกคนอ่ะ โอ้โหนี่ระบบโชคอัพโอเคนะเอาติดส้มโตโยต้าเอาติดวิ่งโอเคนะครับโอ้ยวันนี้เปิดไข่ได้เอาติดส้มครับทุกคน <laughs> เปิดไข่วันนี้ก็ได้เอาติดส้มแล้วครับทุกคนโอ้โหวันพฤหัสก็ได้สีส้มนะอยากได้รีโวซัมแม็กเนี่ยสงสัยต้องไปตามหานี่กว่าจะหาเจอครับทุกคนนะไข่เดือน7 2020เนี่ยโอ้โหมีรีโวซัมแม็กนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปพร้อมกับเสียงแหบๆทุมๆนะครับ สวัสดีครับ